ชิบหายเจอโปร โปรใน Hypixel ซะด้วย นี่สีเหลืองนะโปรไอตัวหัวฟ้าๆนะรู้สึก โอเคนั่นเรียบร้อยไปอีกทีหนึ่ง นะ เอาละมาดูกันว่าระหว่างโหดเวียดโปรใครจะชนะนะ เออชมตัวเองไว้ก่อนแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว แตก กว่าแล้ว เออเอากูล่วง โหดยังไงก็โหดนะล่วงตกโลกไตดิ เออ หาย ล่วงไปแล้ว เอาไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้อยู่ กับบัตเตอร์ไฟไปทำตัวมันไม่ผ่าน มันไม่โหดพอก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆเออ ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงครับเลยมาอัดคลิปเจโปแล้วกัน แต่เมื่อกี้ผมอัดไม่ทันนะฉากที่มันบินอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร นี่แหละ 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 อ้าว นี่ไง นี่โอ้เดี๋ยวละ ไม่หวั่นนะไม่หวั่น โปก็โปเหอะ จะตอบไม่เรียกเลย เอาละมา เฮ้ยมันมาแล้ว เออเรียบร้อย ใครคิววะ โปรก็โปรเหอะอืม